สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาขึ้นใน หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้นเนาะ อันนี้ก็เป็นสไลด์แรกนะคะ จะไม่มีอะไรก็จะเป็นการนำเสนอนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป นะคะ มาดูหัวข้อแรก เกี่ยวกับอะไรเอ่ย 2.1 นะคะ ประพจน์หัวข้อประพจน์ ประพจน์คืออะไร ประพจน์ก็คือประโยคหรือว่าข้อความที่เป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งประโยคเนี่ย ประโยคหรือข้อความดังกล่าวนะคะ จะเขียนให้อยู่ในรูป เป็นประโยคบอกเล่าหรือว่าปฏิเสธก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะว่าตัวอย่าง ของประโยคหรือว่าข้อความที่เป็นประพจน์และไม่เป็นประพจน์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ข้อแรกนะคะ อย่าเดินลัดสนามเป็นหรือไม่เป็นนักเรียนลองคิดดูสิคะ อย่าเดินลัดสนาม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบค่ะ ไม่เป็นประพจน์นะคะ บอกแล้วว่าเมื่อกี้ อะไรคะ เป็นประโยคบอกเล่าหรือว่าปฏิเสธก็ได้ ถูกไหม อันนี้อะไรคะ ห้าม อย่าเดินลัดสนามนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ มันก็ไม่เป็นประพจน์เนาะ ต่อไป อันนี้กรุงเทพมหานครอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย เป็นอะไรคะ กรุงเทพมหานครมันอยู่ในภาคใต้ไหม มันอยู่ในอะไรคะ ภาคกลางถูกไหม แต่ทีเนี้ย มันไม่ใช่ภาคใต้ แต่มันเป็นภาคกลาง แล้ว สิ่งที่เราอยากรู้คือ มันเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์ นะคะ ตอบอะไรเอ่ย เป็นประพจน์นะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยคอะไรคะ มันเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะ ต่อไป น่ากลัวจริง อุ๊ย น่ากลัวจริง เป็นหรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็น ติ๊กตอก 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 ไม่เป็นประพจน์นะคะ น่ากลัวจริง ต่อไป 2 เป็นจำนวนคู่ 2 เป็นจำนวนคู่ เป็นหรือไม่เป็น เป็นประพจน์นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรคะ เป็นประโยคบอกเล่า ถูกไหม ต่อไป เหมือนเดิมนะคะ เป็นประพจน์หรือว่าไม่เป็นประพจน์ ผลบวกของขนาดของมุม ภายในของรูปสามเหลี่ยมเป็น180องศา นักเรียนตอบได้หรือยังว่าเป็นหรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็นง่ายมาก เป็นประพจน์นะคะ2บวก3เท่ากับ2คูณ3เป็นหรือไม่เป็น เป็นนะจ๊ะ ต่อไปช่วยด้วย แต่ขอร้องให้ช่วย ช่วยด้วย อะไรอย่างเงี้ย เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นนะจ๊ะ ต่อไปได้โปรดเถิด เหมือนกันขอร้องได้โปรดเถิด ปล่อยฉันไป เป็นไม่เป็นคะ ไม่เป็นนะคะ ต่อไปกินอะไรเนี่ย กินอะไรก็ไม่รู้ ดูหัวข้อสิคะ อะไรเนี่ย ในตรรกศาสตร์เรียกการเป็นจริง หรือเท็จของแต่ละประพจน์ว่าค่าความจริงนั่นเองนะคะ ของประพจน์ เช่น เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซต เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง หรือกล่าวสั้นๆได้ว่า เซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของทุกเซต เป็นประพจน์ที่เป็นจริงนั่นเองนะคะ มาลองดูแบบฝึกหัด แล้วเนี่ยลองไปทำดู โอ้ย เฉลย จงพิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าเป็นประพจน์หรือไม่ เป็นหรือไม่เป็น เดือนสิงหาคมมี 30 วัน ประโยคบอกเล่าตอบ เป็นนะคะ ที่2 เศษเป็นสมาชิกของ เซต1 3 5 7 9นี่ก็เป็นบอกเล่านะคะ 3 กรุณารักษาความสะอาดคือประโยคขอร้องใช่ไหม เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นนะจ๊ะ เอา ผลสอนมายังไงเนี่ย มาดูนะคะ การเชื่อมประพจน์ เขาเชื่อมกันยังไง ในวิชาคณิตศาสตร์ หรือว่าในชีวิตประจำวันนะคะ จะพบว่าประโยคที่ได้จากการเชื่อมประโยคอื่นๆ ด้วยคำว่าและ หรือถ้าแล้ว ก็ต่อเมื่อ หรือพบประโยคซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจากประโยคเดิม โดยเติมคำว่าไม่ คำเหล่านี้เรียกว่าตัวเชื่อมนั่นเองนะคะ จำดีๆนะสิ่งที่เราต่อไปเราจะเรียนและ หรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อแล้วเราก็ต้องจำให้ได้ว่าตัวเชื่อมแต่ละตัวเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะมันต่างกันยังไงเนาะ ตัวอย่างอะไรเอ่ย2และ4เป็นจำนวนคู่นะคะนี่ดู ตัวที่เชื่อม เขาเชื่อมกันแบบไหนนะคะส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะ งงตรงที่ถ้าแล้วว่ามันเชื่อมแบบไหนนะคะส่วนมากอย่างอื่นจะไม่ค่อยมีปัญหา ต่อไปข้อ2เป็น2เป็นจำนวนคู่หรือนะคะหรือ นี่นะ หรือ ตัวเชื่อมตรงนี้ หรือ2ยกกำลัง3เป็นจำนวนคี่นะคะ เอาต่อไปนี่ มาแล้วนะคะตัวเชื่อมตัวที่3ถ้า3เป็นจำนวนคี่แล้ว3ยกกำลัง2นี่นะคะ ถ้าแล้วเชื่อมแบบนี้แยกกันนะคะถ้าอยู่หน้าแล้วอยู่หลังนะคะถ้า3เป็นจำนวนคี่แล้ว3ยกกำลัง2เป็นจำนวนคี่นะคะ นักเรียนตอนนี้ดูแค่ว่ามันเชื่อมยังไงก่อนเนาะต่อไป อันสุดท้ายก็คือ7หาร2ลงตัว ก็ต่อเมื่อ7เป็นจำนวนคู่นะคะ นี่ก็ต่อเมื่อ จะเชื่อมเหมือนกันกับและแล้วก็หรือนะคะก็คือเชื่อมกลางประโยคเนาะ ก็ต่อเมื่อ นี่นะคะ เอาต่อไป ในการศึกษาเกี่ยวกับ การเชื่อมประพจน์ นะคะ จะใช้อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กอย่างเช่น P Q R S แทนประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมย่อมขึ้นอยู่กับจำนวนประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันนะคะซึ่งจะสามารถพิจารณาค่าความจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดโดยใช้ T แทนจริงนะคะเขาจะใช้ตัว T แทนจริงส่วนตัว F แทน เท็จนั่นเองนะคะ ถ้ามีประพจน์เดียวกันคือ P จะมีกรณีเกี่ยวกับค่าความจริงที่เกิดขึ้นได้2กรณีคือ จริง หรือ เท็จนะคะ ต่อเลยเนาะ ต่อไป 2.1 2.2.1 นะคะ การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและนี่ สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ มี4ตัวมีและมีหรือมีถ้าแล้วแล้วก็มีก็ต่อเมื่อเนาะนี่ต้องจำให้มันขึ้นใจเลยนะคะ ถ้า P และ Q เป็นประพจน์ใดๆแล้วนะคะ ประพจน์ใหม่ ที่ได้จากการเชื่อม P กับ Q ด้วยและคือ P และ Q จะเขียนแทนนี่นะคะ และ ตัว V กับหัวนะคะ จำให้ได้นะและแบบนี้ และตารางค่าความจริงของ P และ Q เขียนได้ดังต่อไปนี้ ดูนะคะนี่ ที่นักเรียนจะต้องจำ ดูดีๆนะคะ สังเกต ว่า เห็นไหมคะตัวเชื่อม ค่า p ตัวแรกนะคะจะเป็นจริงจริงเท็จเท็จแล้วก็ q ตัวหลังก็จะเป็น จริงเท็จจริงเท็จสลับแบบนี้นะคะ อันนี้มาดู ตัวเชื่อมและเนี่ยนักเรียนจะต้องสังเกตนะคะมันจะเป็นจริงแค่กรณีเดียวก็คือก็ ตอนที่ จริงและจริงจะได้จริงเท่านั้นนะคะนอกนั้นได้เท็จหมดเลย เห็นไหมคะ ตัวเชื่อมและจะมีแค่หนึ่งกรณีที่เป็นจริงเท่านั้นก็คือจริงและจริงนะคะ T และ T ได้ T จำให้ได้นะ นี่เห็นไหมคะ และ จะมีค่าความจริงเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือจริง และจริงนะคะนอกนั้นเป็นเท็จหมดเลย มาดูนะคะตัวอย่าง1บวก2เท่ากับ2บวก1จริงไหม1บวก2ได้3 2บวก1ก็ได้3เพราะฉะนั้นประพจน์เป็นอะไรคะ เป็นจริงถูกต้องนะคะแล้วก็ต่อไป3คูณ2เท่ากับ2คูณ3จริงไหม3คูณ2ได้6 2คูณ3ก็ได้6เพราะฉะนั้นประโยคเป็นจริงนะคะ สรุปสุดท้ายคือเอา2ประโยคนี้ มาเชื่อมด้วยอะไรคะ และ1บวก2เท่ากับ2บวก1และ3คูณ2เท่ากับ2คูณ1เป็นอะไรคะจริงและจริงก็จะได้ จริง ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ1บวก2 1บวก2เป็น3 2บวก1เป็น3เพราะฉะนั้นประโยคแรกเป็นจริงนะคะ ต่อไป3คูณ4เป็น12เท่ากับ2คูณ3เป็น6อ้าวสองข้างนี้เป็นไงคะเป็น เท็จนะคะเพราะมันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น ที่ออกมาเอามาเชื่อมด้วยและ นะคะฝั่งซ้ายเป็นจริง ฝั่งขวาเป็นเท็จเพราะฉะนั้นจริงและเท็จจะออกมาได้ เท็จนะจ๊ะ มาดูนะคะข้อตกลงเขาบอกว่าไง ในการเชื่อมประพจน์ด้วยและนะคะจะมีข้อตกลงว่าประพจน์ใหม่เนี่ย จะเป็นจริงในกรณีที่นำมาเชื่อมกันเป็นจริงทั้งคู่กรณีอื่นๆเป็นเท็จทุกกรณีนะคะสรุปง่ายๆคือเป็นจริงแค่คู่เดียวก็คือจริงและจริงได้จริงนอกนั้นได้เท็จหมดเลยนะคะ อันนี้จำง่ายๆเนาะต่อไป 2.2.3 การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมหรือ มาแล้วนะคะหรือมาแล้วมาดูซิว่าหรือเนี่ยมันจะต่างจากและยังไงบ้าง นะคะมาดูซิ เขาบอกว่า ถ้า P และ Q เป็นประพจน์ใดๆแล้วนะคะประพจน์ใหม่ที่ได้จากการเชื่อม P กับ Q ด้วยหรือคือ P หรือ Q จะเขียนแทนแบบนี้ นะคะเหมือนตัว V เลยหรือนะคะหรือเป็นนี้ แต่ถ้าและเป็นคว่ำเนาะถ้านักเรียนจำและได้ ก็นักเรียนก็จะจำหรือได้ถูกไหมเพราะมันตรงข้ามกันนะคะเพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยนักเรียนจะชอบแบบ สลับกันนะคะจะจำสลับกันว่าหรือหรือเป็น V หรือเป็น V คว่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้ตัวใดตัวหนึ่ง เอาที่นักเรียนถนัดนะคะจำแบบไหนได้ก็แบบนั้น นะคะต่อไป และตารางค่าความจริงเอามาดูตารางค่าความจริงของหรือซิเป็นยังไงนะคะ ดูนะคะตาราง หรือ เห็นอะไรคะตัวแดงๆเห็นไหม นี่ นะคะสังเกต เท็จตรงนี้ จะมีแค่กรณีเดียวที่มันเป็นเท็จก็คือ เท็จหรือเท็จจะได้เท็จนั่นเองนะคะมีแค่หนึ่งกรณี นะคะนอกนั้นเป็นจริงหมดเลย เหมือนเดิมนะคะตาราง P กับ Q จะเหมือนเดิมก็คือเป็น P จะเป็นจริงจริงเท็จเท็จหรือว่า Q ก็จะเป็น จริงเป็นเท็จเป็นจริงเป็นเท็จนะคะสลับกันแบบนี้เนาะ เดี๋ยว วิธีการเขียนลงตารางเนี่ยถ้าสมมติว่ามี กรณีที่มัน มี R มีอะไรเข้ามานะคะมันจะเขียนตารางแบบไหนแต่ค่า การเขียน T หรือว่าการเขียน F เนี่ยเราจะมีวิธีการเขียนแบบไหนอันนี้เดี๋ยวคุณครู ชั่วโมงสอนคุณครูจะอธิบายให้เพิ่มนะคะ ทีนี้นักเรียนอันนี้จำได้หรือยังและจะเป็นจริงแค่หนึ่งกรณีแต่ถ้าหรือจะเป็นเท็จแค่หนึ่งกรณีนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องไป จำให้มันได้นะคะเท็จหรือเท็จก็จะได้เท็จนอกนั้นเป็น จริงนั่นเองนะคะ ดูนะคะวิธีการสังเกต มีเห็นไหมหรือจะมีค่าความจริง เป็นเท็จกรณีเดียวก็คือ เท็จหรือเท็จ นะคะได้เท็จนั่นเอง ต่อไปนะคะ ตัวอย่าง มาดูตัวอย่างสิคะ1บวก5ได้6เท่ากับ5บวก1ก็ได้6แสดงว่าประโยคนี้เป็น จริงนะคะประโยคนี้เป็นจริง ถูก ต่อไป4คูณด้วย2บวก3ตามหลักการแล้วเราจะต้องทำยังไงคะ เราจะต้องทำข้างใน วงเล็บก่อนนะคะเพราะฉะนั้น2บวก3เป็น5 5บวก4เป็น5คูณ4เป็น20เนาะ โอ้ตัวหนังสือสวยมากเลยค่ะ <laughs> คุณครูเขียนกับเมาส์นะคะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างที่จะไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ4คูณ2เป็น8 4คูณ2เป็น8 4คูณ3เป็น12เอามาบวกกันจ้าเท่ากับอะไร20แสดงว่า2ฝั่งนี้เท่ากันก็ประโยคนี้ก็จะเป็นจริงนะคะ ทีนี้ เอาสอง อันนี้มาเชื่อมด้วยหรือ นักเรียนจำได้หรือยังเมื่อกี้เป็นเท็จแค่กรณีเดียว มันก็จะเป็นอะไรคะ เท็จหรือเท็จจะได้เท็จแต่อันนี้ใช่เท็จหรือเท็จหรือไม่ ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เท็จหรือเท็จเพราะฉะนั้นประโยคตอบง่ายๆเลยค่ะออกมาเป็น จริงนั่นเองนะคะโอเคเนาะ ต่อไป อ้าวข้อตกลง เขาบอกว่าไงคะข้อตกลง ในการเชื่อมประพจน์ด้วยหรือ มีข้อตกลงว่าประพจน์ใหม่เนี่ย จะเป็นเท็จในกรณีที่นำมาเชื่อมกัน นะคะเป็นเท็จทั้งคู่ ง่ายๆเนาะก็คืออะไรคะ จำได้หรือเปล่า กรณีเดียวก็คือเท็จ หรือ เท็จ ได้อะไรคะ ได้ เท็จนั่นเองนอกนั้นได้อะไรหมดเลยได้ จริงนะคะ ต่อไปอันนี้ก็จบแล้วนะคะเรื่องนี้จบแล้วเดี๋ยวก็ไปต่อในคลิปหน้ากันนะคะ ขอบคุณค่ะไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ